สาม แสดงว่าจังหวัดนี้ต้องติดกับภาคไหนเนี่ย ติดกับเขมรใช่ไหม ทำไมถึงเป็นศรีสะเกษอ่ะเคยไปหรือเปล่า เคยไปไหม ชายแดนเบื้องบูรพาป่างามน้ำตกสวยมากด้วยอารยธรรมโบราณย่านการค้าไทยเขมร เคยไปปะ สระแก้วตอบผิดหมดเลยห้องนี้อ่ะอีกหนึ่งอันหนึ่งอันอีกหนึ่งจังหวัด พระโสธรเหรอเคยไปหรือเปล่า เคยไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยู่ในคำขวัญนนี้ถ้าเรารู้ว่าจังหวัดนั้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีนครปฐมไหมไม่มีมีอะไรนครอะไรแทนนครพนมไม่เป็นไรเราอาจจะจำสับสนได้บ้างนะคะอันนี้อยู่ในติดแม่น้ำโขงไหมเนี่ย ติดไหมคะ ติดมีอะไรด้วยเรือไฟด้วยมีเรนูผู้ไทยวัฒนธรรมหลากหลายเรนูผู้ไทยนะคะอีกหนึ่งอันคือพระธาตุพนมค่าล้ำพระธาตุพนมอยู่จังหวัดอะไร นครพนมนะคะ ยากไหมเนี่ย ไม่ยากจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราดูในคำขวัญใช่ไหมถ้าเราอ่านคำขวัญแล้วเรารู้จักมองว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ยเขามีอะไรสำคัญเราก็จะรู้ว่าจังหวัดนั้นอยู่ตรงไหนเลยอันนี้มาจดอีกนิดนึงคือสถานท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้เวลา1 นาที สถานที่ท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่4 ที่4 ที่นะคะ ค่ะ เขียนจดบันทึกลงไปหน่อยนึง ถ้าอยากรู้ว่ามีที่อื่นอีกไหมก็ไปหาเพิ่มเติมได้เดี๋ยววันนี้เราให้ดูตัวอย่าง4 ที่สวยๆจะได้ลองดูซิว่าเผื่อมีคนเคยไปแล้วห้องนี้ สรุปว่าไปเที่ยวไหนมานะชัยภูมิเนี่ยปกรณ์ ฮะ ดอกกระเจียวนี่แหละถ้าอย่างนั้นเนี่ยทุ่งดอกกระเจียวใช่ไหมโอ้ก็มีหลงทางไปบ้างใช่ไหมคะ ฮะ ไปมาด้วยเหรอไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ อ๋อเรียบร้อยยัง ผู้ชายเรียบร้อยยังลูกเสือ เขียนเป็นแผนผังด้วยเหรอ แล้วแต่ตามสะดวกตามสะดวกตามชอบ พร้อมยังไปต่อเลยนะ ที่นี้เขาเรียกว่าที่ไหน 3,000 โบกจังหวัด อุบลราชธานีอุบลราชธานีนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวตั้งหลายที่นะคะยกตัวอย่างมาช่วงนี้เขากำลังขึ้นชื่อกำลังบูมกันอยู่นะ 3,000 โบก 3,000 โบกเนี่ยอยู่แถบแม่น้ำโขง ใช่ไหมนอกจาก 3,000 โบกมีอะไรอีกผาแต้มเคยได้ยินไหม เขียนไปโลกอันนี้เขียนลงไปด้วยจะได้รู้3,000 โบกอุบลราชธานีที่อุบลราชธานียังมีที่อื่นอีกเช่นอะไรนะเมื่อกี้นี้ที่บอกผาแต้ม นะคะ ไปหาเพิ่มเติมเขียนเพิ่มเติมมาได้นะคะ เคยไปไหม เคยไปไหมคะมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเป็นเกิดจากการที่ เกิดจากน้ำเซาะใช่ไหมแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแม่น้ำที่บางช่วงเนี่ยมันกว้างมากแล้วก็เวลาน้ำมันไหลมันจะไหลแรงมากใช่ไหมคะการกระแทกของน้ำเนี่ยก็ทำให้เกิดการสึกกร่อนของทรายของหินนั่นเองก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ อ้าวเรียบร้อยยัง ไปดูต่อเลยนะเขียนผาแต้มเพิ่มไว้ด้วยก็ได้นะคะเราจะได้รู้ว่าที่อุบลราชธานีเนี่ยไม่ใช่มีแต่เฉพาะ 3,000 โบกยังมีผาแต้มมีที่ไหนอีก ไหนอีก ไม่รู้ไม่เคยสนใจ ไปดูต่อไปดูต่อ ที่ไหน ที่ไหน มีทะเลหมอก ภูอะไร ภูกระดึงทำไมถึงเรียกถึงรู้ว่าเป็นภูกระดึง เพราะว่ามีต้นนี้อยู่เนี่ย ใช่ปะ อยากรู้ต้องไปดูเองนะคะภูกระดึงอยู่จังหวัดเลยนะคะภูกระดึงจังหวัดเลย จังหวัดเลยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะเพราะเป็นบริเวณที่อยู่บน เขาที่แต่ว่าไม่สูงมากนะคะ อยู่เหมือนกับเนินเขาแล้วก็จะเห็นพื้นที่ข้างล่าง นะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะมีทะเลหมอกใช่ไหมคะคนมักจะนิยมไปดูทะเลหมอกไปถามว่าแถวบ้านเรามีทะเลหมอกไหม มีไหม จังหวัดใกล้ๆบ้านเรามีด้วยจังหวัดภาคอยู่ในแถบภาคตะวันตกเหมือนกันก็คือจังหวัดเพชรบุรีมีทะเลหมอกเคยไปดูไหม เคยไหม เคยบางคนเคยบางคนบอกว่าไม่ไปทุกวันนี้จะไม่ออกจากบ้าน เย็นนี้จะกลับไปเล่นเกมอย่างเดียวเสาร์อาทิตย์จะเล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่นะเราก็ต้องไปหาความรู้ข้างนอกบ้างนะคะ นอกจากภูกระดึงแล้วจังหวัดเลยยังมีอีกหนึ่งที่ที่สวยๆที่นี่เรียกว่า มีทะเลหมอกอีกแล้ว มีทะเลหมอกอีกแล้วอยู่จังหวัดเลยถูกต้อง อันนี้ก็อยู่จังหวัดเลยเหมือนกันอยู่ที่ภูเรือจังหวัดเลยนะคะสังเกตดูว่าช่วงอากาศหนาวๆหน้าหนาวถ้าเขาไม่ไปเที่ยวภาคเหนือเขาก็จะไปเที่ยวภาคไหนกัน ภาคไหน ตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองหรือภาคอีสานนะคะเพราะว่า อากาศก็ดีสถานที่ก็สวยนะ แล้วก็ต้นไม้ดอกแดงๆเนี้ยเห็นไหม ดอกแดงๆนี้เห็นไหมคะ เขาเรียกดอกอะไรต้นอะไรรู้ไหมเนี่ย ต้นอะไรเมื่อเวลาอากาศหนาวๆเนี่ยใบจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดง ต้นอะไรคริสต์มาส เคยได้ยินไหม ลองไปหาดูนะใบมันจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงเวลาอากาศเย็นมากๆอากาศหนาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบว่าปลูกต้นพวกนี้ไว้เยอะๆพอเวลามันอยู่รวมกันเยอะๆสวยหรือไม่สวย สวยนะคะอ้าวอีกหนึ่งจังหวัดที่เอามาให้ดูก็คือ ที่ไหนที่ไหนดอกอะไรเนี่ย ดอกกระเจียวอยู่จังหวัดอะไร ชัยภูมิเรียกว่าทุ่งดอกกระเจียวนะคะจังหวัดชัยภูมินะเป็นดอกไม้ที่ เวลาออกรวมกันเยอะๆแล้วสวยค่ะ ทุ่งเมฆมหาอาจเดี๋ยวแก้ให้ สะกดเองเติมเองไปเลยได้ไหม ได้นะคะใครเขียนผิดนะ ช่วยกันดูถูกต้องแล้วนะคะทุ่งดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมิ ส่วนมากลักษณะสถานที่ท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยจะเป็นลักษณะทางธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม ใช่นะคะส่วนมากลักษณะทางธรรมชาติก็เขาก็จะไปเที่ยวกันในช่วงหน้าไหน หน้าหนาวช่วงอากาศเย็นๆเป็นส่วนใหญ่เวลาไปเที่ยวก็จะได้เห็นวิวสวยๆใช่ไหมทิวทัศน์สวยๆอากาศเย็นๆนะคะ จอนนี่บอกว่าเดี๋ยวจะไปแล้วไปไหมเอาไม่ไปแล้วปรึกษาเรื่องอะไรกันอยู่คะลูก ไปไหมพงศธรไปไหม เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะคะว่างๆไปก็ได้นั่งรถกันไปชวนพ่อคุณแม่ไปแต่อย่าแอบหนีไปคนเดียวนะ คุณครูไม่ตามนะคะ อ่ะทีนี้วันนี้ในเรื่องของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจบแล้วง่ายๆใช่ไหม ง่ายไหม ง่ายลักษณะภูมิประเทศเป็นยังไงนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย เป็นยังไงนะ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบสูงภูเขาใช่ไหมคะเลยส่งผลให้อากาศเป็นยังไง หนาวในช่วงหน้าหนาวร้อนในช่วงหน้าร้อนฝนเยอะหรือฝนน้อยนักเรียนคิดว่าฝนเยอะหรือฝนน้อย ฝนน้อยนะคะเป็นภาคที่ฝนตกน้อยฝนไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าฝนตกบางที่ก็เป็นยังไงน้ำท่วมไหมท่วมไปเลยนะคะลักษณะสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแบบไหน เป็นแบบไหน ลักษณะสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแบบไหนคะ ส่วนมากเป็นแบบธรรมชาติใช่ไหมป่าไม้ภูเขาทะเลหมอกท้องทุ่ง นะคะลองไปดูสักครั้งหนึ่งสวยดีภูกระดึงภูเรือ ดีไหมภูทับเบิกไปไหมภูทับเบิก รู้จักไหม รู้จักไหมคะ นะคะมีมากมายหลายที่เลยเดี๋ยวครั้งหน้าเอาวิดีโอมาให้ดูครั้งนี้ หยิบมาผิดนะคะดีไหม วันนี้ในเรื่องของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเรียนไปกี่ภาคแล้วเนี่ยวันนี้กับครั้งนี้กับครั้งที่แล้วเรียนกี่ภาคแล้ว2ภาคนะคะคือภาคอะไรกับภาคอะไร
เหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือมีกี่จังหวัด9จังหวัดไปดูมาแล้วต้องจำให้ได้นะคะว่าภาคเหนือ9จังหวัดเนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้างภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกี่จังหวัด
20 จังหวัด
20 จังหวัดเพราะฉะนั้นใครยังเขียนไม่เสร็จไปเขียนให้เสร็จเดี๋ยววันอังคารจะตรวจรอบเดียวดีไหม20 จังหวัดเดี๋ยวเช้าวันอังคารจะมาตรวจกันห้องไหนออกอากาศส่วนห้องปลายทางจะตามไปตรวจที่ห้องนะคะ20 จังหวัดไปหาให้ครบหาจากไหนได้บ้าง หาจากไหนได้ แผนที่ประเทศไทยอันนี้ได้ไหมที่เรามาเรียนกันได้แผนที่ไหนอีก คอมพิวเตอร์ได้ไหม ได้นะคะคอมพิวเตอร์ก็ได้หนังสือห้องสมุดได้ไหม ได้นะคะไปหาไปทำมาให้ครบเขียนให้ครบห้ามซ้ำด้วยนะคะ20 จังหวัดอย่าลืมนะกายสิทธิ์กายสิทธิ์คะอย่าลืมนะคะ เสร็จหรือยังกายสิทธิ์ได้กี่จังหวัดแล้ว ได้3จังหวัดแล้วที่เราเรียนไปใช่ไหมก็คือจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อกี้นี้ นะคะไปหาเพิ่มให้ครบ20 จังหวัดจะได้รู้ว่ามีจังหวัดอะไรบ้างวันนี้ใครมีอะไรสงสัยไหมเกี่ยวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่มีเก่งมากเลยนะคะถ้าอย่างนั้นครั้งหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกในภาคต่อไปไปดูมาว่าจะเป็นภาคอะไรนะคะวันนี้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณ